มีตำนานเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เริ่มต้นจากดินธรรมดาธรรมดาเลย แต่กลับจบลงด้วยปาฏิหาริย์ที่สั่นสะเทือนความเชื่อของผู้คน นี่แหละครับ คือเรื่องราวการกำเนิดของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธรูปที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญแท้ๆ แต่กลับกลายมาเป็นศูนย์ร่วมแห่งศรัทธาได้อย่างน่าอัศจรรย์มากๆเลยครับ ใช่แล้วครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากผืนดินที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษเลย แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าภายใต้พื้นดินนั้นน่ะ มันกลับซ่อนพลังงานบางอย่างที่รอวันปรากฏตัวอยู่ แล้วพอสิ่งนั้นถูกค้นพบขึ้นมานะ มันได้เปลี่ยนวิถีชีวิตและความเชื่อของคนทั้งชุมชนไปตลอดกาลเลย เรามาย้อนเวลากลับไปกันหน่อยนะครับ ปีพศ 2502 ที่คลองระพีพัฒน์จังหวัดสระบุรี ลองนึกภาพตามนะครับ เสียงเครื่องจักรดังกระหึ่มเลย คนงานของกรมชลประทานกำลังขุดลอกคลองกันอย่างขมักเขม้นเลย แต่พวกเขาไม่รู้เลยครับว่าการทำงานในวันนั้นน่ะกำลังจะนำไปสู่การค้นพบครั้งสำคัญ ที่จะกลายเป็นตำนานไปอีกนานเลย คือระหว่างที่ขุดขุดกันอยู่นี่แหละครับ พวกเขาก็ไปเจอเรื่องแปลกเข้า ดินตรงจุดหนึ่งมันแข็งโป๊กเป็นหินเลยครับ ขุดยังไงก็ไม่เข้า จนกระทั่งพวกเขาตัดสินใจลองขุดรอบๆดู แล้วทันใดนั้นเอง ดินก้อนนั้นมันก็กระเทาะออกมา เผยให้เห็นรูปลักษณ์ขององค์พระพุทธรูปที่ซ่อนอยู่ข้างในทำเอาคนงานทุกคนที่อยู่ตรงนั้นตะลึงกันไปหมดเลย เพราะข่าวการค้นพบนี้แพร่สะพัดออกไปเท่านั้นแหละ โอ้โห ชาวบ้านแห่กันมาดูเต็มไปหมดเลยครับ แล้วความคิดเห็นของคนในชุมชนก็แตกออกเป็นสองเสียงทันทีเลย ฝั่งหนึ่งเชื่อมั่นเลยว่า นี่คือปาฏิหาริย์คือการปรากฏองค์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ยังแบบ เอ๊ะไม่แน่ใจ อาจจะเป็นแค่ฝีมือคนงานที่ปั้นดินขึ้นมาเล่นๆหรือเปล่า แต่ไอความสงสัยพวกนี้เนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานหรอกครับ เพราะว่าเหตุการณ์เหนือธรรมชาติครั้งแรกได้เกิดขึ้น และมันคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ที่ทำให้ศรัทธาในองค์พระดินปั้นองค์นี้ เริ่มหยั่งรากลึกลงไปในใจของผู้คนแล้ว เรื่องแรกเลยนะ เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้าน ชื่อนางฝอย คือด้วยความที่ไม่เชื่อ แกก็เลยแสดงอาการลบหลู่หน่อยๆ แบบว่าเอาเปลือกอ้อยมาไหว้ล้อเลียน แต่เชื่อไหมครับว่ายังไม่ทันจะเดินกลับถึงบ้านเลยนะ จู่ๆแกก็ปวดหัวอย่างรุนแรงขึ้นมา พอแกนึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ไปทำอะไรมา แกก็เลยรีบจุดธูปของจริงเพื่อขอขมา และในทันทีทันใดนั่นเอง อาการปวดหัวก็หายไปเป็นปลิดทิ้งเลยครับ สร้างความตกตะลึงให้ทุกคนที่ได้รู้เห็นเรื่องนี้มากๆ แต่เรื่องราวมหัศจรรย์ในวันนั้นยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ในเย็นวันเดียวกันเลย เกิดเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อยิ่งกว่าเดิมอีก ซึ่งเป็นเหมือนเครื่องยืนยันความศักดิ์สิทธิ์ที่ คราวนี้คงไม่มีใครปฏิเสธได้แล้วล่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นกับคุณยายท่านหนึ่ง ชื่อว่ายายเกลี้ยงครับ จู่ๆเลยนะ ท่านก็มีอาการเหมือนคนถูกประทับทรงอะครับ ทั้งๆที่ในชีวิตไม่เคยเป็นมาก่อนเลย แล้วท่านก็เริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเลยนะ ดูมีอำนาจ มีบารมีมากๆ และสิ่งที่ยายเกลี้ยงพูดออกมาผ่านร่างทรงนี่แหละครับ มันไขปริศนาทุกอย่างเลย ท่านเล่าว่าในอดีตนานมาแล้ว เคยมาคล้องช้างที่บริเวณนี้ แล้วได้ทำพระเครื่ององค์หนึ่งตกหายไป ก่อนที่ตรงนั้นจะถูกดินทับถมไปตามกาลเวลา นี่แหละครับ คือคำอธิบายที่มาที่ไปขององค์พระดินปั้น ที่ทุกคนกำลังสงสัยกันอยู่นั่นเอง พอได้ฟังแบบนั้น ชาวบ้านก็เลยถามถึงชื่อของท่าน เสียงที่แผ่นร่างทรงมาก็เลยยื่นข้อเสนอครับว่า ถ้าอยากรู้ชื่อนะ ทุกคนต้องให้สัญญาก่อนว่าจะปฏิบัติตามคำสั่ง พอชาวบ้านรับปาก ท่านก็เลยเอ่ยนามอันศักดิ์สิทธิ์ออกมา พร้อมกับคำสั่งอีก 4 ประการครับ และนามนั้นก็คือสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ เป็นชื่อที่มีความหมายดีมากๆเลยนะครับสำเร็จก็คือการบรรลุผลตามที่ตั้งใจไว้ ส่วนศักดิ์สิทธิ์ก็คือความขลัง มีอำนาจเหนือธรรมชาติ พอมารวมกันก็เลยหมายถึงว่า ใครที่มาสักการะด้วยจิตศรัทธาเนี่ยคำอธิษฐานนั้นจะสำเร็จสมปรารถนานั่นเอง และนี่ก็คือคำสั่ง 4 ข้อที่กลายมาเป็นรากฐานของพิธีกรรมมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะ ตั้งแต่การนิมนต์พระสงฆ์5วัดมาสวดเจริญพระพุทธมนต์ การสร้างศาลาที่ประทับ การถวายเครื่องบูชาที่เรียกว่าขันธ์ห้าทุกวัน ไปจนถึงการจัดงานสมโภชประจำปี ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ได้กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติอันศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนไปแล้วครับ พอมีการเปิดเผยชื่อและคำสั่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาแล้วเนี่ยนะ โอ้โห ทีนี้ความศรัทธาของชาวบ้านยิ่งมั่นคงขึ้นไปอีก แล้วก็แผ่ขยายออกไปอย่างรวดเร็วมาก พร้อมๆ กับเรื่องราวปาฏิหาริย์อีกมากมายที่เกิดขึ้นกับผู้คนในชุมชน มีอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ยืนยันความศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นอย่างดีเลยคือเรื่องน้ำมนต์ครับ คือพอชาวบ้านนำน้ำจากบริเวณที่ขุดพบองค์พระ กลับไปเทลงในโอ่งที่บ้าน ก็เกิดเสียงดัง จิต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 ขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์เลย แล้วเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคนเดียวนะครับ แต่เป็นเหมือนกันแทบทุกบ้านเลย ยิ่งตอกย้ำให้ศรัทธาของผู้คนแข็งแกร่งขึ้นไปอีก แต่พอความศรัทธาเติบโตขึ้น ก็เริ่มเกิดความขัดแย้งขึ้นมาครับ ชาวบ้านก็ร่วมใจกันเรี่ยไรเงินมาโบกปูนซีเมนต์หุ้มองค์พระที่ยังเป็นดินเอาไว้เพื่อความคงทน แต่ทางกรมชลประทานกลับมองว่าองค์พระเป็นสิ่งกีดขวางเส้นทางสัญจร แล้วก็มีคำสั่งให้เคลื่อนย้ายออกไป ความขัดแย้งระหว่างศรัทธาของชาวบ้านกับภารกิจของเจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินมาถึงจุดที่แบบตึงเครียดสุดๆแล้วครับ และมันกำลังนำไปสู่เหตุการณ์สำคัญที่เป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งกลายเป็นปาฏิหาริย์ครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตำนานนี้เลยก็ว่าได้ จุดแตกหักมาถึงในปีพ.ศ. 2505 ครับ เมื่อกรมชลประทานส่งรถขุดเข้ามาเพื่อจะทำถนนให้ได้ ขณะที่รถขุดค่อยๆ เคลื่อนเข้าใกล้ฐานองค์พระมากขึ้น มากขึ้นทุกขณะ ทันใดนั้นเองครับ ท่ามกลางท้องฟ้าที่โปร่งใสไม่มีเมฆฝนสักก้อน ก็เกิดสายฟ้าฟาดเปรี้ยงลงมาอย่างรุนแรง คนขับรถขุดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ตกใจสุดขีด รีบหยุดเครื่องจักร แล้วกระโดดลงมากราบขอขมาองค์หลวงพ่อทันที เหตุการณ์นั้นทำให้โครงการของทางการต้องยุติลงโดยสิ้นเชิงเลยครับ แล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปรบกวนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นอีกเลย และนั่นก็คือจุดสิ้นสุดของความขัดแย้งทั้งหมดครับ องค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ได้ประดิษฐานอยู่ตรงนั้นไม่เคยถูกย้ายไปไหนอีกเลย จากองค์พระดินปั้นที่ถูกพบโดยบังเอิญในวันนั้น ได้กลายเป็นศูนย์รวมใจของผู้คนจากทั่วทุกสารทิศที่ต่างก็เดินทางมาขอพร แล้วก็มีการจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ทุกปี เพื่อรำลึกถึงตำนานที่กำเนิดจากผืนดินและแรงศรัทธาของมหาชนนั่นเอง พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว มันก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดนะครับว่า ตกลงแล้วอะไรกันแน่ที่สร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมา เป็นเพราะเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ หรือเป็นเพราะพลังแห่งศรัทธาของผู้คนที่ร่วมกันหล่อหลอม ให้เรื่องราวนี้ยังคงความศักดิ์สิทธิ์และถูกเล่าขานสืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้